โอเค ตอนนี้ผมมาอยู่ในห้องอัปเดตนะคือจะพูดว่าห้องอัปเดตก็ไม่ได้นะ มันคือห้องที่ทุกๆคนถูกส่งมาเพื่อรอการอัปเดตนะ โดยห้องอัปเดตเนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่าบันไดเพื่อทดสอบการกระโดด เอ้า เอาละ เอาละ รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเกมจะพร้อมแล้วที่จะให้ทุกคนเข้าไปเล่น แล้วผมเนี่ยจะเข้าไปดูซิว่ามันมีอะไร โอเค เข้ามาแล้ว เขาก็จะมีตรงนี้นะเมกาโลดอนนะ ก็คือมีการตามล่าเมกาโลดอนด้วย แล้วก็เมืองโบราณ แล้วก็มีbestiary เปิดใหม่มา 2 อัน แล้วก็มีเบ็ด 12 อันมาเพิ่ม 10 อันเนี่ย เราจะต้องสร้างมันขึ้นมาหรือว่า craft มันขึ้นมานะ ส่วนอีก 2 อันตรงนี้เนี่ย เราสามารถซื้อได้เลย แล้วก็มี 39 ปลาใหม่นะ แล้วก็ 8 mutation ก็คือ อย่างเช่นพวกปลา shiny หรือว่าปลาที่ติดเป็นสีๆอะไรพวกเนี้ยเขาก็เรียกว่า mutation นะ แล้วก็มีรถ crafting น่าจะเป็น NPC หรือเปล่า แล้วก็มีเมกาโลดอนอีเวนต์มี 3 สปีชีส์เลยนะ เขาบอกว่ามี 3 สปีชีส์ที่แตกต่างเลยเมกาโลดอนเนี่ย แล้วก็มีเขาเรียกว่าราหูอมจันทร์อะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นอุกกาบาตพุ่งชนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แล้วเลเวลจาก 500 เนี่ย ตอนนี้เนี่ยสามารถไปถึง 750 แล้ว แล้วก็อันนี้ Turkey ตุรกีเหรอประเทศตุรกีเหรอแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไก่งวงนะ แล้วก็ Archaeological Boat ส่วนต่อมามันก็จะมีโทเทมเพิ่มขึ้นมา 2 อัน แล้วก็มีเหยื่อเพิ่มขึ้นมา 1 อัน นั่นก็คือหัวปลาฉลาม แล้วก็ยังไม่หมดนี่ยังมีเหยื่อปลอมนะ เพิ่มมาอีก 5 อัน และข้างล่างตรงนี้อันสุดท้าย อันนี้น่าจะเป็นบอร์ดที่ไว้จัดอันดับอะนะ แล้วก็หัวข้อนี้เขาเรียกว่า option ต่างๆนะในการตั้งค่า แล้วก็มี title หรือว่าฉายาน่ะเพิ่มเข้ามาอีกหลายอัน แต่ว่ายังไม่ได้บอกจำนวน แล้วก็ zipline มันมี zipline ด้วยนะ zipline คือแบบว่าที่เราโหนบนสลิงอ่ะ โอเค มาเดี๋ยวผมไปดูข้างนอกเลยว่าข้างนอกเนี่ยมันมีอะไร คือตอนนี้เนี่ยยังไม่เจออะไรนะ ออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะยังไม่รู้เลย เราจะต้องเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็รู้เองแหละ แต่นี่ใครเนี่ย ใครมากระโดดขึ้นเรือเราด้วยเนี่ยฮะเออโอเค ไปก็ไปเพื่อร่วมทาง อุ้ย อุ้ยนั่นไงผมเห็นแล้ว นู่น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 เออ ผมรู้สึกว่าจะมีเกาะใหม่นะ เดี๋ยวผมไปสำรวจเกาะใหม่เลย นี่ ก็คือเกาะโบราณนะเนี่ย ชื่อมันบอกว่า Ancient Isle เออ เดี๋ยวลองหันไปดูทางอื่นบ้างดิมีอะไรเปล่า โอเค เดี๋ยวไปเกาะโบราณนั้นก่อนแล้วกัน ทางอื่นเนี่ยยังไม่เห็นนะว่ามีอะไร เฮ้ย The sea is dangerous sail with caution อ๋อ ก็คือมันมีข้อความเตือนว่าทะเลเนี่ยอันตรายให้ล่องเรือด้วยความระมัดระวังนะ โอ้ย แล้วนี่ แล้วนี่ โอ้โห เกาะใหม่ โอ้ย เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย เกาะใหม่ โอ้โห อย่างแจ๋ว ดูดิทุกคน โอ้โห ยังใหญ่อะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในซิว่ามีอะไร ซึ่งก็เห็นเรือนะ เห็นเรือของผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยเขาน่าจะมาถึงก่อนผมแล้วแหละ เพราะว่าผมมัวแต่ไปพูดอยู่ นี่ไง zipline นะ เดี๋ยวผมลองใช้ zipline ซิ อุ้ย อุ้ยหุยอะไรเนี่ย เฮ้ย กระโดดปุ๊บมันพุ่งมาเลย นี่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 มาแล้วมาแล้ว ใครก็ไม่รู้ เออ เพื่อนในเกมมันแหละเฮ้ย แล้วตรงนี้อะไร ที่ตกปลาเหรอ เฮ้ย ที่ตกปลาใหม่ ที่ตกปลาบนเกาะใหม่ว่ะ เออ เดี๋ยว แต่ว่าผมขอมาดู NPC พวกนี้ก่อนนะ เออสองคนนี้คุยไม่ได้นะ และคนนี้ คนนี้คุยได้เหรอ ขอคุยหน่อยซิ Can you ship the amber of this fish? เอานี้ดีกว่า ถามเขาดีกว่าว่าคุณเป็นใคร I am the local shell เอาอ่านไม่ทันเลย You hand me a fish เอาเฮ้ย อ่านไม่ทัน โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่ Who are you ก่อน เอาใหม่ เออเขาเป็นคนพื้นที่นะ เออ โอ้โห งงเลยไม่รู้นะ ก็คือว่าผมอ่านไม่ทันอ่ะ ไม่เป็นไร อ่านไม่ทันก็ไม่เป็นไร มาเดี๋ยวมา test ตกปลาดิ เกาะนี้มันมีอะไร ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็เปลี่ยนมาใช้เบ็ด Rod of the Depth แล้วนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะตกง่ายสำหรับผม อุ้ยปลาปิรันย่านะ ได้ปลาปิรันย่ามาเลย ตัวแรก โอ้ยบนเกาะนี้อันตรายนะเนี่ย มีปลาปิรันย่าด้วย อุ้ยแล้วนั่นใคร ใครเอาปลาอะไรมาโชว์ปลาลายๆนะ เมกาโลดอนหรือเปล่า อุ้ยปลาอะไรอะซิมแปกตินัสเหมือนเป็นปลาจระเข้นะ เออปิรันย่าแล้วก็อโนมาโลคาลิส <laughs> ปลาอะไรไม่รู้นะ ได้ตัวใหม่อโนลาโมคาลิสหูแล้วนั่นอะไรอ่ะ โอ้โหเฮ้ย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 เอาแล้วเอาแล้วตัวนี้-10% -10% progress น่าจะเป็นระดับ legendary เอ้าฟลอปปี้ตัวอะไรวะฟลอปปี้โอ้เป็นปลาที่แบบว่าไม่ได้มีอยู่ในยุคปัจจุบันหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจ น่าจะเป็นปลาจากยุคโบราณนะ เพราะว่าชื่อเกาะมันคือเมืองโบราณอะเกาะโบราณอะจะให้มีปลาธรรมดาเหมือนยุคปัจจุบันได้เหรอ มาปิรันย่าอีกแล้วดูเหมือนว่าปลาปิรันย่าเนี่ยจะเป็นปลาพื้นเมืองของที่นี่นะ เป็นปลาที่ตกง่าย ใครมาตกก็ได้ทั้งนั้น เฮ้ย ผมได้ปลาอะไรนะมันมีเขี้ยวด้วย โอ้โห แล้วเขาตกกันตัวเบิ่มๆทั้งนั้นเลย เออ แล้วเราได้ปลาอะไรเนี่ย โอ้โห เมื่อไหร่เราจะได้แบบเขา เอ้ย คนอื่นเขาโชคดีจังวะ แล้วนี่ได้อะไร อย่าบอกนะว่าได้ถังอะอย่าบอกนะได้ถังปลา เฮ้ย เราก็เบ็ดระดับต้นๆเหมือนกันนะเฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ถังปลา เป็นฮาวลูซีเจเนียอะไรสักอย่าง <laughs> เนี่ย โอ้โห อ่านยาก ช่างมัน อ่านยากดีนัก อุ้ย เฮ้ย legendary ตัว ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดิมหรือเปล่า ฟลอปปี้อ่ะ โอเค เป็นฟลอปปี้นะ ฟลอปปี้ตัวเดิม อุ้ย ได้แล้วไฮนีเลีย ไฮนีเลีย อะไรสักอย่างนะโอ้น้ำหนัก1,500คือว่าแล้วทำไมตัวมันใหญ่ น้ำหนักมัน 1,500 กิโลอ่ะทุกคน มันไม่ธรรมดานะ 1,500 กิโลอ่ะ เออ โอเค เดี๋ยว ขออีกไม้หนึ่งขออีกไม้หนึ่งนะ โอเค น่าจะโชคหมดแค่นี้แล้วนะ โชคหมดที่ปลาปิรันย่า งั้นเรามาดูในส่วนของเบเทอรี่ดีกว่า นี่ อันนี้คือเมืองโบราณนะโอ้ยเมืองโบราณปลาอย่างเยอะ โอ้โห ดูดิ exotic โอ้โห ปลาระดับ exotic 3 ตัวนะ แล้วก็มีfragment นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นก้อนหินหรือเปล่า หรือว่าเป็นปลานะ แต่อาจจะเป็นก้อนหิน ส่วน gemstone เนี่ยก็มีอีก 5 gemstone ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นเชิงเพชรนินจินดาอะไรประมาณนั้นนะ ส่วน fragment เนี่ยก็น่าจะเป็นวัสดุเหมือนกัน ไม่น่าจะเป็นปลา คือทำความรู้จักไปทีละอย่างแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะไปต่อดีกว่า ตรงนี้มี zipline ให้ขึ้นนะ ไป โอ้โห สนุกเลยทีนี้ เฮ้ย ข้างบนนี้ก็มีน้ำตก แล้วก็มีใครอยู่ตรงนั้น กระโดดฝ่าน้ำไปเลย เดี๋ยวเรามาคุยกับไอ้คนนี้แล้วกันนะ ไอ้คนนี้ Meteoriticist can you evaluate this gemstone อ๋อ ก็คือเราเนี่ยจะต้องหา gemstone มาให้เขานะ แล้วก็ให้ทำการ evaluate evaluate อ่ะ เดี๋ยวผมลองตกปลาที่ตรงนี้ก่อน มันอาจจะมี gemstone ก็ได้ อุ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นปลาเดิมแต่ว่าเป็นติดสถานะ Darkness นะ ตรงนี้กับตรงที่ผมไปตกมาเมื่อกี้เนี่ยมันน่าจะไม่ต่างกันมากนะ เนี่ย เป็นปลาตัวเดิมอีกแล้ว อ่ะ ปลาปิรันย่า ไปสำรวจตรงอื่นหน่อย ไป โอ้โห อย่างเร็ว อย่างเร็ว เฮ้ย อุ้ย ข้างบนนี้มีคนมาเจอก่อนเราอีกเหรอ ข้างบนนี้ต้องมีอะไรแน่เลย ไม่งั้นไอ้พวกนี้เนี่ยมันไม่ตั้งหน้าตั้งตาตกขนาดนี้หรอก ผมจะตก3ไม้นะ ถ้าเกิดว่า3ไม้แล้วยังไม่ได้ของที่แปลกๆนะ ไป เดี๋ยวไปสำรวจต่อ ปิรันย่าไม่แปลกเลย ไม่มีความแปลกเลยนะ เป็นตัวแรกที่ผมตกได้เลยปิรันย่าเนี่ย อุ้ย โอ้โหลบ 25% progress แล้วดูหัวมันดิ หัวมันตัวอะไรวะนะโอ้ยยังใหญ่ อู้อู้แต่น้ำหนัก 900 นะ ตัวอะไรเอ่ย เดี๋ยวไปดูใน bestiary ก่อน อ๋อ มันเป็นปลาระดับ legendary นี่ไง โอเค เดี๋ยวลองอีก ลองอีก มันอาจจะมีตัวแรงๆ อยู่ในนี้ก็ได้ ปิรันย่า ตัวนี้ก็เป็นตัวซ้ำนะ ถึงจะใหญ่แต่ว่า อุ้ยแล้ววิญญาณอ่ะมันดึงปลาไฮนีเรีย ระดับ big มา นี่ big ไฮนีเรีย โอ้โห เฮ้ย ระดับ big น้ำหนัก 3,000 กว่ากิโล โอ้โห มันใหญ่มาก มันใหญ่มาก มาอยู่ในน้ำแค่นี้ได้ไงเนี่ยฮะ เพื่อนๆข้างๆเนี่ยเขาคงจะรำคาญอ่ะ ยกปลาขึ้นมาโชว์ทำไม ยกโชว์แล้วต้องให้ด้วยดิ ไฮนีเรียนะ คือไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่านะ น้ำหนักเยอะนะ น้ำหนัก 1,200 เนี่ย ถ้ามันขายได้ 300 เนี่ย ตายเขาตายเลยนะ น้ำหนัก 1,200 ขายได้ 300 เนี่ยไม่ไหวนะพี่ ปลาปิรันย่า โอเค ไปต่อดีกว่า เดี๋ยวไปไหนดี ก็คือตรงนี้แหละมั้งสูงสุดแล้ว เฮ้ย ข้างบนอะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย กดไม่ได้นะ กดคลิกก็ไม่ได้ มันต้องมีความหมายเลยสักอย่างอ่ะ น่าจะเป็นภารกิจหรือว่าอะไรก็ตามนะ คือตอนนี้เรายังไม่รู้อ่ะ เราต้องเล่นไปเรื่อยก่อนอ่ะ คือที่เกาะแห่งนี้เนี่ยมันจะมีปลานะ มันจะมีปลาที่พวกอัมพันธ์หรือว่าพวกเพชรหรือว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ย แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอัมพันธ์นะเหลืองๆเนี่ย คือถ้าเกิดเราตกปลาที่ได้อัมพันธ์เหลืองๆแบบเนี้ย เราสามารถมาคุยกับคนนี้ แล้วก็เลือกหัวข้อแรกนะ แล้วเขาคนนี้เนี่ยก็จะทำการแกะสลักอัมพันธ์ที่ติดอยู่ที่ตัวปลาเนี่ยออก ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจนะว่า amber หรือว่าอัมพันธ์ที่ติดอยู่ที่ตัวปลาเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรได้ งั้นเดี๋ยวลองไปตกริมขอบเกาะนะ แล้วก็ไปดูซิว่าจะมีปลาชนิดอื่นหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะต้องมีอ่ะ เพราะว่าปลาเนี่ยมันน่าจะแยกกันอยู่ อุ้ย ตัวแรกก็เจอเลย Legendary เลย อย่าบอกนะเป็นเมกาโลดอนน่ะ จินสุ shark ปลาฉลามนะ ปลาฉลามที่ชื่อว่าจินสุอันนี้คนขายเรือ เออเดี๋ยวขอแวะดูเรือหน่อยซิมีเรือใหม่หรือเปล่า นี่ไง นี่เรือใหม่ราคา 20,000 เป็นเรือของด็อกเตอร์อะด็อกเตอร์ฟินเนสนะ มาซื้อดีกว่า แล้วก็กดดูซิ นี่ โอ้โห สีอย่างสวย สีโดนใจมาก เออ แล้วดูดิห้องขับอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้ยห้องขับอยู่ด้านในนะ เออ โอ้ยเรือเรือเรือ เอา ยังไงเนี่ยทำไมเลี้ยวยากเลี้ยวเย็นทำไมอืดจังเรือนี้เนี่ยฮะ เอ้ย โอ้โห เลี้ยวอย่างยาก เลี้ยวไม่ไปเลยนะ เนี่ย นี่คือเลี้ยวแบบสุดกำลังเลยนะเนี่ย นี่คือแบบเลี้ยวขวาสุดกำลังอ่ะ โอ้โห แต่มันไม่เลี้ยวอ่ะ โอ้โห หยุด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 ออกจากเกาะไกลไปแล้ว เดี๋ยวกลับเข้าเกาะก่อนอุ้ยมีเบ็ด3,000เบ็ด stone rod นะ ชื่อว่าเบ็ด stone rod ก็คือเบ็ดก้อนหินนะความเร็วในการล่อเหยื่อลด 25%โชค 10%แล้วก็บวก resilience 5%น้ำหนัก 900 เอง เบ็ดราคา 3,000 น่ะจะเอาอะไรมากใช่ไหมเอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่าจะมีนะ นี่น้ำตกตรงนี้เนี่ยต้องมีอะไรอยู่ข้างในแน่ เนี่ยมองเห็นเลยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่า อุ้ย ในนี้มีอะไรเอ่ย อุ้ย แล้วมันมีเชือกให้ลงไปด้านในด้วย เฮ้ย มันเป็น เหมือนถ้ำอะไรโห ผมรู้สึกกลัวว่ะ เฮ้ย ผมรู้สึกกลัวว่ะ แต่ผมก็ต้องลงไปนะ กดใช้เชือก โรยตัวเองลงไปช้าๆ โอ้โห อย่างน่าตื่นเต้นนะโอ้ย ลงมาแล้ว แล้วนี่อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ประตู มันมีประตูอะแล้วนี่คืออะไรอะเราต้องทำยังไงกับตรงนี้อะเฮ้ย มันเป็นเสาเสาเหมือนเสาเสาอะไรนะ คือในห้องนี้เนี่ยน่าจะเป็นห้องที่สามารถเปิดประตูเข้าไปแล้วข้างในเนี่ยจะต้องมีเบ็ดแน่นอน เบ็ดต้องอยู่ในนี้แหละ เบ็ดต้องอยู่ในนี้แน่นอน แต่เราจะเปิดประตูเนี่ยต้องทำไง นี่ไงเห็นไหมนี่ไอ้ตรงนี้แหละ มันจะเป็นช่องที่เราเนี่ยจะต้องเอาอัญมณีหรือว่าวัสดุต่างๆเนี่ยมาใส่นะไอ้ต้นนี้อ่ะอ๋อต้นนี้มีนะอยู่ด้านหลังนี่นี่นี่อยู่ด้านหลังตรงนี้ สวยต้นนี้ก็มีเหมือนกันแน่นอน นี่ไงแน่นอนเลย โอเค เดี๋ยวผมจะกลับขึ้นไปข้างบนแล้วกัน คือด้านล่างนี้ไม่มีอะไรถ้าเกิดเราไม่มีก้อนหินเราเข้าไปไม่ได้ เฮ้ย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 พระจันทร์เสี้ยว มีคนใช้โทเทมพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยข้างบนน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวดูพระจันทร์ก่อน อุ้ยนู่นไง คือไม่ใช่พระจันทร์เสี้ยวนะ เป็นเขาเรียกว่าสุริยะปราคานะ ดวงอาทิตย์บดบังดวงจันทร์หรือดวงจันทร์บดบังดวงอาทิตย์นี่แหละประมาณนี้แหละ คือผมก็ไม่รู้นะว่าพระจันทร์นี้เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรนะ แต่เดี๋ยวไปลองตกอีกสัก5ไม้นะ ดูซิว่าพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยมันจะมีอะไรดี ปลาตัวใหม่นี่ว่าปะต่อที่ไม้ที่2นะ ตัวเดิม ไม้ที่3ปิรันย่ามาไม้ที่4ไม้ที่4ตัวอะไรเอ่ย ไม้ที่4ก็เป็นปลาเดิม มาดูไม้ที่5คุ้นจังเลยตัวนี้เนี่ย ปลาไฮนีเรียนะ หรือว่าปลาไฮยีน่านั่นเอง โอเควันนี้เนี่ยการสำรวจเกาะใหม่ก็น่าจะพอแค่นี้นะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย